รายการกฤษซ่าบ้าบอลครับ เมื่อวานผมได้เล่นแมตช์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็เป็นแมตช์ที่มันนะครับ ซึ่งแมนเชสเตอร์อาร์เซนอลก็จะแข่งวันนี้ครับ ได้เป็นทีมที่เทพกับเทพเจอแล้ววันนี้ครับก็มีแมตช์ที่แบบเทพกับเทพเจอนะครับระหว่างแอตเลติโกมาดริด and บาร์เซโลนาซึ่งผมต้องมารับบทเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับ ซึ่งทีมนี้นี่ขึ้นชื่อเลยครับเรื่องปั้นนักเตะครับ ซึ่งไม่ว่าคุณจะกากมาจากไหนครับ แต่ถ้าคุณอยู่ทีมนี้ครับรับรองคุณเทพแน่นอนครับ เอาตอเลสมาลงครับ เฮ้ยซัวเรสก็มีครับ แต่ซัวเรสจีนแดงนะครับ ไม่รู้ผมอ่านผิดไม่รู้เปล่า ความจริงผมอยากเล่นบาร์เซโลนานะครับ แต่ผมไม่ได้ชอบบาร์เซโลนาหรอก แต่ผมชอบไป NSM ครับ สามประสาน โอเค มาเริ่มเลย เริ่มที่ดาริแมทชาเลนจ์อุณหภูมิ 33 องศาครับ เนี่ยครับฝ่ายของแอตเลติโกมาดริดก็ใช้แผน 4-2-3-1 ครับ FC บาร์เซโลนาครับก็ใช้ 4-3-3 ครับ ซึ่งแน่นอนครับ 3 ประสาน MSN ครับ FC บาร์เซโลนาได้เคลียร์ก่อนนะครับ มหาเทพตอนเลยครับ มาสุคิส ส่งให้เทียโก้ไม่เหลือครับ 1-0 ครับ โดยเทียโก้โดยแอตเลติโกมาดริดครับ เอาไปนอนทำไมว่าบาร์เซโลนาโอ้จูบมันครับเมื่อกี้ เรียบร้อย5 นาทีซัดไปแล้ว1ลูกโดยเทียโก้ครับ ซึ่งเชลซีของทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษแทบจะเรียกว่าแอตเลติโกมาดริดสาขา2ได้เลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะของแอตเลติโกมาดริดนะครับ อย่างกูตัว ฟิลิปเปลุย เซกิโอคอสตา แล้วก็อีกคนอื่นครับ เอ้า มัวแต่พูดครับโดนครับโดยเลียวเนลเมสซี่อ้าวเรือลาคิติวะเลียวเนลเมสซี่ครับ เสมอแล้วครับ ในนาทีที่ 15 โดยเลียวเนลเมสซี่ด้วยสกอร์ 1-1 เนวันยาสุคิสกรรมการไม่เป่าเอ้ายิงอะไรวะ ถ้าจะยิงซะขนาดนี้นะ ตูลานเอาเสียบเต็ม แดงเลยไหมจานเอาไม่โดนครับ ตูลัน ตอเลสผมหายไปไหนวะ มาสุกิครับ หลบเอาไอ้เหี้ย ดูดีไม่มี ผมต้องตัดแผนใหม่แล้วครับ ต้องแบบนี้ เอาตูลานมาเอาไม่ใช่ แป๊บหนึ่งครับ ต้องดูคนส่งบอลครับว่าใครจะส่งดีกว่า ตูลานครับยืนตรงนี้เดียวครับเพราะว่าจะได้ส่งบอลให้ตอนเลสแบบแมนสุคิดนะครับ โอ้ สัก ผมนี่เข้าจะโดนเหลืองไหมโดนเหลืองครับ ผมสกัดแต่ละคนนี่คือขาได้หมดตูลาน เอาได้โอกาสสวนแล้วครับกิสมัน ส่งมาที่เฟอร์นันโดตอเรส โอ้ยเหี้ยมึงส่งแบบนี้มึงอย่าส่งเหอะ กิสมันโยนยาวโอ้โคตรยาวเลยเหี้ย กาบิ แมนซูคิส โอ้ตายเหี้ยนักเตะแต่ละคนมึงนี่แม่ง กาบิ โอ้เฮ้ยฟาวจาน ฟาว กรรมการไม่เป่านะฮะเนี่ยดูโอกาสการลุ้นนะประตู ซัดตูมฟาวนะครับ ถ้าเปิดประตูร้านนะแต่ไม่เอามันเป็นถ้ามุมนี้ผมคิดว่าต้องใช้เท้าซ้ายนะครับ เพราะเวลาเปิดมันจะโค้งครับมันไม่รู้นะในความคิดของผม กิสมัน ตอเลส เอ้ยโอ้กาบีอีกแล้วไอ้เหี้ย กาบีนี่แม่งชอบทำกูลุ้นหมดทุกลูกเลย ความจริงก็ไม่ได้ลุ้นหรอกครับเมื่อกี้แต่มันจะได้บอลนะครับ แต่เสือกไม่โดนขาจบครึ่งแรกครับ ก็เสมอไป1-1ครับโดย FC แอตเลติโกมาดริดกับบาร์เซโลนาครับ โอเคครับมาต่อเลย เฟอร์นันโดตอเรส โยนมาให้ที่กาบิ โอ้กาบิหลบมา แมตช์เมื่อคืนใครได้ดูครับ ไม่ใช่เรอัลมาดริด ลิเวอร์พูลครับเจอกับคริสตัลพาเลซครับ ซึ่งผมก็อยากให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับเพราะว่าจะเป็นแมตช์อำลาครับ แต่โดนไป 3-1 ครับไม่ใช่ลิเวอร์พูลชนะนะ แพ้ไป 3-1 ครับ น่าเสียดายจริงๆ เฟอร์นันโดตอเรสโอ้ตายเหี้ยตอเรสมึงวิ่งแบบนี้เหี้ยกูว่ามึงคานดีกว่า ผมนี่เคืองเลย อ้าว กองหลังมึงทำอะไรวะเนี่ย อ้าว เอาเข้าไป เออ มิรันดา รู้จักแต่มิรินดานะ เรียบร้อย มิรันดามาแล้วครับ กองหลังขึ้นมาแล้วครับ แล้วมันเล่นกองกลางวะ ตอเรส กาบีโอ โอ้ย เนี่ยครับ รวมเลยครับ รวมในคลิปนู้นเลยครับว่ามึงโง่หรือแกล้งโง่ครับ นี่ครับ ดูครับ เพื่อนเขาอุตส่าห์ซัดแบบลุ้นๆ ครับ แล้วมึงดูครับ คุณผู้ชมดูครับ เนี่ยครับ ดูครับ แต่ละคนเล่นในความตั้งใจที่ว่าต้องการประตูนำครับ แล้วดูมันทำครับ เป็นกัปตันทีมด้วย ดูมันทำ นี่กากเรียกพ่อเลยเนี่ย ตูลาน อ้าว ไอ้เหี้ย เสียววืด เอาเข้าไปแต่ละคน เอาชิบหาย ไอ้เหี้ย เสียบ ต้องคืนนี้ในประตูครับ เดวิด มอย เอ้ย มอยอย่างเดียว ตอเรส โอ้ ตาย ตอเรส ฟาวล์มันใช่ไหม เอาตอเรสออกนะครับ กากเกิน ไม่เปลี่ยนให้กูอีก ได้โอกาสลุ้นทีครับ โดยกาบีอีกแล้วครับ นี่เรียกกู นี่ถ้าผมไม่เห็นว่ากามันเล่นวิ่งแบบนี้ ผมจะเปลี่ยนมาเลยนะครับ ตอเรส เอาโกดินไอ้เหี้ยกองหลังก็มา ถึงว่าทำไมเล่นไม่ได้ ตอเรส โอ้ ตายเหี้ย ตอเรสไอ้สัตว์ เนี่ยตัวก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ย เอาได้โอกาสลุ้นครั้งสุดท้ายเว้ย ตอเรส มาซูเคส เอ้า ไอ้เหี้ย กรรมการไม่สงสารนักเตะกูเลย ไอ้เหี้ย นักเตะกูบุกตั้งเยอะ ไอ้เหี้ย โอ้ ล้ำ แต่กูอยากให้มันได้ยิง เข้าใจปะ ไหนแล้วมาเปลี่ยนในนาทีที่ 2 นาทีก็ไม่ทันแล้ว นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย แมตช์เกรียนสัสๆ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับสไครบ์ แล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าไปกดไลค์เพจเฟซบุ๊กด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ